สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีSuzuki ครับ Samurai ครับมานำเสนอกันนะคันนี้เป็นตัวปิกอัพนะครับนี่ หน้าตานี่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับนะ เป็นออสซี่สไตล์นะครับใคร มองหารถแนวนี้อยู่ครับสายลุยก็ลองดูแล้วกันนะครับ รถคันนี้แจ้งดัดแปลงแจ้งยกสูงแจ้งเปลี่ยน กระบะลอยแล้วด้วยนะครับนะขนส่ง โอนขนส่งได้เลยนะคันนี้เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ก็เป็นตัว 1,300 ซีซีนะครับนี่ฟิตสโล 1,300 นะครับนะเฟืองเป็น 8.41 นะครับยาง 33 ครับนะของฮันคุกนะก็ ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อใครกำลังมองหารถแนวนี้อยู่นะครับ ล้อเป็นล้อผ่า 8 นิ้วนะครับออฟ -20 ครับนะ นี่ คันนี้มีเทิร์นเพาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับโช้คอแมนด้านะ วินก็ 12,000 ปอนด์ครับ นี่กันชนหน้าทรงบาจานะครับแอร์ใหม่ทั้งระบบครับพวงมาลัย power นะคันนี้ไม่มีผุนะ แล้วก็ทำสียกกระดองพ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพร้อมลุยนะครับราคาตั้งไว้ที่ 209,000 บาทนะครับ 209,000 บาทรถอยู่ปทุมธานีนะครับแยกบางคูวัดนะใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผ่านลิงก์ ทาง Facebook ครับนะเป็นลิงก์ Facebook ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับตรงคำบรรยายใต้คลิปนะด้านล่างครับ ถ้าใครดูทางโทรศัพท์ก็จะมีลูกศรครับมุม ขวามือครับจะเป็นลูกศรชี้ลงครับ กดตรงนั้นนะครับก็จะมี ตรง ติดต่อผู้ขายนะลิงก์แรกครับนะก็ ย้ำกันนะครับนะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกเพิ่งเข้ามากดติดตามใหม่ๆครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าติดต่อผู้ขายยังไงครับลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปครับเป็นลิงก์แรกนะครับถ้าติดต่อฝากขายแอดมินก็จะเป็นลิงก์ 2ลิงก์3นะครับนะ นี่ก็ ให้ข้อมูลกันไว้นะเผื่อใครเพิ่งมาติดตามกันนะครับนี่ คันนี้ก็สีสวยเลยนะสีเหลืองสวยเลยครับกระบะลอยด้วย กระบะลอยแบบนี้คือเวลาเราขนของบรรทุกของนะคือมันจะได้เต็มพื้นที่นะครับ นะมันจะไม่ต้องติดซุ้มล้อด้านหลังนะครับอันนี้ก็ข้อดีของกระบะลอยเลยนะครับ ลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะยังไงก็ลองเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยนะถ้าถูกใจนะครับนะก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของรถนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ